แก้วท่วงว่ะ
ครับ
แผงเดียวนี่พี่
ส่งงานครับผม เป็นประปาโครงการครับ 8 แผง ชุดปั๊มซัมเมอร์2แรงครับผม
พี่ครับเปิด
โอ้เฮ็ดหัวให้เพิ่นพร้อมนะครับ โครงสร้างก็ตามหน้างานครับเพิ่นข้างทางบ่ออยู่ข้างทาง ฟิกด้วยพื้นที่ ชุดปั๊ม ของทอครับ2ระบบ เป็นปั๊ม AC ครับนี่ ตัวนี้ส่งไกลถึง 540 เมตรครับ พุ่นแล้วครับฟังทางพุ่นแล้วครับเพิ่นดันขึ้นไปใส่แท่ง 20 เมตร ความสูงของแท่ง 20 เมตร ระยะทาง540 เมตรครับ
ไม่เปิดน้ำเลย
ตัวนี้เป็นปั๊มครับผม เป็นสร้างกด
เปิดน้ำเลย
เปิดน้ำมันสร้างกด แต่สิมีแรงดันย่อนมากก็สิสูงแหน่จักหน่อยครับผม นี่นะครับผมปั๊ม2แรง
แรงครับแรงเปิดหลายไปเลยเดี๋ยวว่าแต่
ไทบ้านบ่มีน้ำใช้เปิดหลายบ่ได้ครับ เปิดทิมหลายบ่ได้ อันนี้เป็นประปาโครงการครับผม ประปาเกษตร3แผง4แผง6แผง8แผง ก็รับติดตั้งครับผม สนใจติดต่อสอบถามทีมงานมาเลยครับผม 0828486346 ครับผมช่างรักครับ 0890178396 ช่างก๊อตครับผม
แล้วบ่นี่สาม
สนใจติดต่อสอบถามนะครับผม ขอบคุณครับ
สามมื้อ